พี่เก้ปั่นเลยก็ได้พี่
ไอ้เหี้ยกูตายยากไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
ไอ้มันบิงอะไรมันบิงอะไรมันมันไม่ใช่แล้ว อะไรอะไร
ที่เซเว่นอีเลเว่นนะพี่
ใครดูวะ
เพื่อนผมเพื่อนผม
เพื่อนมึงเพื่อนมึงมาบ้างเหรอ
หอหออยู่หอ
หออยู่หอ
เย่
หอหีบเหรอใช่ปะ
เฮ้ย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 
แดกเหี้ยอะไร
เอออ้าวอ้าวอ้าวด่า
เฮ้ยกินอะไรเนี่ย ไม่ใช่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 มันบอกแดกอะไรพี่ เนื้ออยู่กู มาแล้วอุ้ยมันบิงตัวเอียงด้วยโคตรน่ารักเลย
อยู่ซ้ายซ้ายบน
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เพชรเพชรดักกู อ๋อไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรละเจอกู
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เบสเมนต์อยู่บ้านใหญ่นะพี่ ว้าไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเจ็บไหม
เจอปอนไม่ไก่แล้วก็เจอทุกคนนะฮะ ก็มาเด้ ก็มาดี เข้ามาได้ดิ ก็มาดี
เนี่ย
โดน
กี่โมงอะ
ฮะ
พรุ่งนี้ไปกี่โมงเขาบอก
อ๋อกูไปที่ถึงนู่นสิบครึ่ง เขาเอาต่อนะ น้องกรีดเหรอ
มึงต้องบอกกี่โมงวะ
เราอยู่ใกล้
อย่าเพิ่งไปฮิวนะอย่าให้เขาเห็น
เออเขาเขาเขากลับมานะเขากลับมาเขากลับมา อุ้ย
ให้ดึงเลยไหมคะหรือว่า
พี่มาพี่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เอ้า
เอ้า
ไอ้
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยคอเดช
เออสวย
กูอีกเย็ดแม่กูอีกกูอีก
โคตรสวยอ่ะน้องน้อง พี่เก้ปั่นเลยก็ได้พี่
ไอ้เหี้ยกูตายยากไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
โอ้โห
โอ้ ยด้า
รู้จักเปล่าว่าไม่ไก่อ่ะ อะไร
เฮ้ยมีล้มร้องเหรอ
ใช่เมื่อกี้หนูกรี๊ด
ใช่ใช่มีล้มร้อง กูก็หาตัวไปเดี๋ยวว่าอยู่ไหน
โอ้โหมีดยาวเฟือยสิบแปด เฮ้ยกูแตก
มาช่วยได้พิกกี้
เอาเห็นพี่วิกกี้เอ้ยเอาผมต่อ
ไปไวเกินเอออ่อนเนี่ย ผมอ่อนเนี่ย
อ้าวกูแตก
สวยพิกกี้มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่หน้าเราเลย เฮียเมาส์หวันไม่ไป
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ เพื่อนปั่นอยู่บนนะพี่
เราเห็นแล้ว
เอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
อุ๊ย What?
ไอ้เหี้ยเมจิกเกียเปล่าวะ เล่นแบบนี้
อะไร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  หาอะไร
มันสวนได้อะน่าจะไอเพชรอะวิ่งอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงแล้ว
นาย
ไอ้มันบิ้งอะไรมันบิ้งอะไรมันมันไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ มันไม่ใช่แล้วเชื่อกูเด็กมันไม่เหมือนเดิมแล้วเข้าใจป่ะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วน้อง มันไม่เหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเดิมแล้ว
อยากให้สายหน้าสายหน้าสายหน้า
แน่ไม่เหมือนเดิมแล้วน้อง
สายหน้า
มาดิเจ็ดแม่โจ้กล้วยอ่อนเกิน
เข้าไปที่หน้าเหรอ พี่กี้ปั่นเดี๋ยวปั่นปั่นไม้วัวเลยนะ
โอเค
กูโดนแล้ว
แป๊ก
ก่อน
โอ้ยยังก่อน
ยัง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 ก่อน
ยัง
ยังก่อนน้องน้อง เอากำมือทำไมเอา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 มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพชรเย็ดแม่ขอหน่อยวะว่ารอบเนี้ยไอ้สัตว์
ขอหน่อยวะ
เย็ดแม่
ไอเพชรบอก
เฮ้ยมัน
ขอหน่อย
ผมไปล้าง
มาทาง
วะ
จาน
นี้
ไอเพชรบอกผมไปล้างจานมันมั่วเปล่าวะ
ขอหน่อยวะ
โอ้ยมือลั่น โอ้ย <laughs> โอ้ยปิดปิดจอก่อน มองไม่เห็น อะ
รูนยังหาไม่เจอเลยไอ้สัตว์กูฟังโนเทม ซ้ายล่างอ่ะ ฝั่งซ้ายอะไปแล้วไปแล้วสองอัน Nurse เก่งขึ้นนะเนี่ยทัวร์นาเมนต์อ่ะผมบอกให้ใส่ add-on ได้ใส่ perk ได้ perk หนึ่ง
โอ้โห
อุ๊ย
เอ้ยเห็นนะพี่มันจะวิ่งเข้าไป
ไล่ยาวเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เออไม่ไม่ไม่กลับมาแล้วพี่ เสาตรงนี้เลย มีหัวหมูธานา ผมพร้อมที่จะลงมาเฉิดฉาย
ไหลดิเพราะมันไม่มีโมลิเขียวอ่ะ
โอ้ยยังตีไม่โดนนะอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาพี่เอกแล้ว
มีคนอ๋อ
โอ้ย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  อะไรอะไร มันมึงอย่างมึงอ่ะได้แค่เกมเดียวพอรู้ว่าเป็นมึงแล้วสบายแล้วเข้าใจป่ะ เออ
<laughs>
<laughs>
ก็มาดีความไม่ไกล ก็มาดีความไม่ไกล
ไม่ต้องฮิวก็ได้พี่ผมมีไอดี
สวัสดีข้าว
เพื่อนปั่นอยู่บ้านฟ้า
ต้องสามมันมันยากอ่ะข้าวพี่บอกเลยว่าทัวร์นาเมนต์แข่งอ่ะ ตัวเก่งไม่ใช่ Nurse ไม่ใช่ลิน ตัวเก่งคือตัวโมลิเขียว
มา
ของจริง
เสียดายอีกนิดเดียวนั่นแตกเลย อุ๊ย
แย่แล้ว
ดึงละ
มันไล่ต่อว่ะมันไล่ต่อว่ะ
เอ้ยอะไร โอ้โหไม่ได้วะ ต้องปั่นให้เสร็จอะ มีไอเดียโอ้แตก แตกละกัน ใช่เพชรป่าวะเนี่ย
ด่าไปซะเยอะเลยใช่ไม่ใช่ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือด่าไปก่อน
ด่าไปซะเยอะเลย
ด่าไปซะเยอะเลยไอ้เหี้ยเมจิกกี้ สองเครื่องมันจะเสร็จแล้วนะพี่
ไม่ได้อ่ะ
แต่มันปั่นไม่ได้
รูนมัน รูนอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไอสัตว์
สวย เออรูนมันถ้ารูนคือถ้ารูนแตกอะจบละ พิกกี้เขาเห็น อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอะอันนี้ยังไงอะ
ห่วยเครื่องนี้เมื่อกี้จะเสร็จอยู่แล้วไอสัตว์
เขาเฝ้าเครื่องอะมั้งตอนนี้ ต้องโสดเครื่องอะ เพื่อนต้องไปปั่นบ้านฟ้า เอ้ยบิงบัก
เฮ้ยบิ๊กเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย โอ้เขามีมีย้ายรูน เอ้ยไม่ใช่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  เพื่อนแคะอยู่โทเทมตรงมันโทเทมอะไรไม่รู้ เอาโทเทมขาวโอ้ไอ้เหี้ยแคะทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ธรรมดา ยังก่อนแค่อยากให้น้องพักผ่อน ยังก่อนแค่อยากให้น้องพักผ่อน
แม่น้องพักผ่อน <laughs>
ยังก่อนแค่อยากให้น้องพักก่อน
พักผ่อน คือถ้าฮิวตอนเนี้ยไม่น่าทันนะพี่ อยากให้ปั่น
ปั่นเลย
ต้องปั่นละ
โอ้ยทำไมมัน
ยังก่อนแค่อยากให้น้องพักก่อน
ไปไปปั่นเลยก็ได้พี่ ปั่นเครื่องเครื่องตอนนั้นไม่มีอ่ะข้างหลังข้างหลัง ข้างเดิมเครื่องเดิมเครื่องเดิม
จริงๆมัน ในในโรงมันปั่นไปยังอ่ะ
ยังก่อนแค่อยากให้น้องพักก่อน
ยังครับน่าจะยังนะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะยัง
แค่แตะนิดนึงแล้วก็ออกมา
ยังก่อนแค่อยากให้น้องพักก่อน
โอ้โหแต่เครื่องเครื่องหายหมดเลยอ่ะ
หายดิไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ
อืม
ถ้าพี่ฮิวพี่ฮิวเองก็ได้นะพี่อันนั้นพี่ add-on มันฮิวเร็ว เร็วกว่าเพื่อนฮิวอ่ะเพื่อนฮิวมันฮิวช้า ยังก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยยังก่อนอยากให้น้องพักก่อน
ย ยังก่อนยังก่อนยังก่อน
ยังก่อน
ยังก่อนอ่ะมาบ้านมาบ้านเลย
เบิร์ดเอาไป
โอ้มาบ้านเลยมาบ้านเลย มาบ้านเลย
ยังก่อน ยังก่อนแม่บอกให้น้องพักก่อน
ยังก่อนยัง
โอ้ยยังก่อน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก่อน
ยังก่อน
แล้ว
โอ้โหไม่เจ็บเลยอย่างนานนะน้องชาย
ไม่เจ็บเลยอย่างนานอ่ะน้องๆ ยังก่อน
เอายังก่อน
ไม้นะ ก็บอกว่าไม้นะพูดไม่ฟังก็บอกว่าไม้นะพูดไม่ฟัง
อ้าวไม้นะ
อ้าว
ทิ้ง <laughs> ไม่บวช
อ้าวอ้าวไอ้หัว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เก่งจังวะ โหดเกิน เฮ้อ ตั้งใจเลยเหรอ
มันตันมันตันพี่ตรงนั้นมัน
โอ๊ยเชี่ยแล้ว
อ๋ออ๋อเออเจอละเจอเราเจอละโทเทมในโรงงานโทเทมในโรงงาน โทเทมไฟอยู่ในโรงงานไอ้ตรงเนี้ยพี่ไอ้ตรง ตรงรถที่มันทำมาใหม่อะ
เปิด ว้าว
ยังก่อน
เอ้า ไปไหนแล้วเพื่อน
เจอเพื่อน
รูนอยู่ข้างในลึกสุดนั่นเลยอะ
มิกกี้มีกระเป๋าฮิวป่ะ
มีเดี๋ยวหนูฮิวเองก็ได้ต่อจาก
กลับไปฮิว
อ๋อเดี๋ยวนะอ๋อไอ้ perk ใหม่พี่มันไอ้นี่ไอ้ perk ปั๊มแต้มไอ้นี่แล้วนี่หว่า
มันฮิวเร็วฮิวเร็วขึ้น
อยู่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยเดี๋ยวเราให้ว้าวว้าวมาเพื่อน เพื่อนมา เฮ้ยโอ้โห โอ้โห มาดิอย่ากู เอ้า เมื่อกี้ไปปั่นเลย
ผ่อนอยู่ข้างเดิมค่ะ
โอ้ พี่คือถ้าบิงออกมาเนี่ยผมล้มแน่เลย
ไอ้ปั่นดีมิเตอร์บีดเอ้า
โล่ง
มาอะไร
อย่างก้อน
งั้นก็อันเนี้ย เฮ้ยเพื่อนมีกล้องเขียวมาละโอ้โหแน่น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 ปั่นอย่างไวอะแน่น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 
อย่างก้อน โอ้ยเฮียไม่น่ารอสวนเลยสัตว์ ไปโรงงานวิกกี้ฉีกเลยวิ่งเขี่ยไปก่อนเลย
อุ้ยไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดน มาทำไมปอนไม่ไกล มันเจ็บปวดรวดร้าวหรอ โอ้โห
เฮ้ย
แกล้งเด็กโอ้โห โดนผมโดนหาว่าแกล้งเด็กอ่ะเนี่ย perk ฟู add-on ฟูโดนผมโดนหาว่าแกล้ง
มี add-on ไหมไม่รู้อะแต่เขาเดินอยู่นะเขาไม่ได้แบบวิ่งวิ่งวิ่ง
ไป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 ขี้วิ่งอ้อมกลับไปที่เดิม <laughs>
อุ้ยหลุมอยู่นี่
ตายยากแล้วกูอะตอนเนี้ย ไม่น่าตายยากเลยเฮีย
ติ๊ก
ฮะ
เขาก็กลับไปเหมือน
ทำไมฉันเดิน
กลับไปแล้ว
เดิม
ดูนี้วะ
แล้วสเตนาลอส
มันเห็นตั้งแต่ก่อนหน้า
เพื่อนอยู่เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะบาบากิว
เออเพื่อนอยู่ ข้างข้างข้างหลังพี่อ่ะ มันไปนะมันไปไล่เพื่อนไปไล่เพื่อนพี่ อุ้ย เฮโร่นวะ
ไม่มีตายยากด้วยกูเนี่ย
อยู่แถวไม้วัวแถวอยู่ไม้วัว
เอ้า
แย่ละ
ช่วยไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
เขากลับไปหาพี่พิกกี้มั้ง
อยู่ไหนวะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้ เอ้ยไม่รู้เองอยู่
แม่
มามากำลัง
เห็นละ ไปฉีกก่อน
เรื่องไม่ถูกเรื่องไม่ถูก
กูอะล้ม กูโล่ง ตายยากก่อน กลับไปแล้ว ไม่ไล่กู
มาเขาไม่เจอใครเลยนะ ต้องปั่นแล้ว เพื่อนปั่นอยู่ เพื่อนปั่นอยู่ในโรงงาน
ลากออกมาให้ อืม
อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเกือบเย็ดแม่นึกว่าโดนไปมีดแล้วกู
<laughs> เสร็จพี่เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จ ทันยังไงก็ทัน
เก้าห้า
กลับไปแล้วนะ
อุ้ยติดติด
โอ้ไม่มีใครใส่ perk เทพที่พระเจ้าสร้างให้เลยวะ เออไม่เจอครับพี่น่าจะไปประตูพี่
หมากู
แต่เอ๋
กูไม่มีแต่ยากด้วยอะประเด็น
เออ
โอ้โหสวยแล้วเอาวิกกี้ขึ้นมาก่อน
น่าจะดึงทันน่าจะดึงทัน
กลับไปแล้วนะเราวิ่งฉีกวิ่งฉีกกันนะ
คนละทาง
ไปคนละฝั่งเลยฉีกเลยเออนั่นแหละ
เออ
ถึงเห็นเพื่อนอะนะ
ไม่ว่ะไม่อยู่กลางแมปอะ
กลับมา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  ไปไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนกลับมาน่าจะอุ้ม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 เพื่อนอยู่ใกล้ ประตูตรงเนี้ยตรงที่พี่ล้มอ่ะเปิดใกล้จะเสร็จแล้วนิดเดียว ไปตรงหน้าโรงงาน เปิดประตูซ้ายมือเราอ่ะเปิดเลย
อ้าวเพื่อน
ไปประตู รอบนี้ถ้ากดตายยาก อ่าบึงบัก
อุ้ยบักบักหายแบบ สวย
ก็มาดิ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 หุ้ยสว่างจัดเลยยัดแม่ด่านฟาร์ม
เอาเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิอะไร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 ตีอะไร
เออจุ จุจะคมไม่แทงลมครับจุจะคมไม่แทงลมครับ
ตีอะไรโอ้โห
แท็กมั้ง เยี่ยม
คือเกมเนี่ยจะ stack ครบนะถ้าไอคอนเด็ไม่มาดึงตอนแรก ถ้าถ้าไอคอเด็ดไม่มาดึงนะคือกู stack ครบไปแล้ว
นะ